น้ำซาวข้าวที่เราหุงทุกวันอย่าทิ้งนะคะ เราทำปุ๋ยได้นะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม แล้วเราก็เทใส่ถังนะคะ มีน้อยมีมากทำได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ปุ๋ยชั้นดีนะคะ ค่ะคุณผู้ชมมาดูเฟิร์นฮาวาย ของแม่ปานสวยมากเลยค่ะกำลังเขียวค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม แต่ยังไม่เอาขึ้นข้างบนต้นไม้นะคะแม่ปานว่าจะเอาขึ้นบนต้นไม้ค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม งามมากเลยค่ะ อันนี้อิงเขาเรียกอะไรนะตระกูลบออีเหนา ไม่รู้ว่าแม่ปานเรียกถูกไหมนะ อันนี้ใช่ฮกหลงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แม่ปานอันนี้แม่ปานขอเข้ามาได้นะคะ อันนี้ไม่รู้จักชื่อเขาค่ะ แต่อยู่ในบอนสีนั่นแหละค่ะ ในตระกูลบอนสีนะคะ เนี่ย สวยมากเลยค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม พริกก็กำลังออกดอกนะคะ ออกดอกติดผล ลูกเล็กๆอยู่พริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูสวนค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ บอนสีแม่ปางก็เป็นพุ่มใหญ่งามมากเลยค่ะเห็นไหมคะ บอนสี อันนี้ ฤาษีผสมนะคะ ก็เป็นพุ่มใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ยสวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็บอนสีนะคะไม่รู้ชื่อเขานะแต่อยู่ในตระกูลบอนสีทั้งนั้นเลยนะคะแม่ปานกำลัง ฮิต เอาเอามาปลูกนะคะ นี่ก็ฤาษีผสมนะคะมีหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เศรษฐีเรือนในนะคะ แก้วสารพัดนึกก็สวยมากเลยค่ะเป็นพุ่มแตกกอเยอะเลย ภูฉลูก็เหมือนกันนะคะ อันนี้เงินเต็มบ้านนะคะ นี่ก็สวยมากๆเลยค่ะ เป็นพุ่มใหญ่มากเลย เห็นไหมคะคุณผู้ชม กล้วยไม้ก็สวยสวยค่ะคุณผู้ชม อยู่สูงมากเลยนะคะ ชวนชมแม่ปานกำลังออกดอกสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ ชวนชม ดอกบ่อยๆนะคะเนี่ย ออกดอกบ่อยมากเลยค่ะ นกน้อยนำโชคนะคะ ก็สีสวยมากเลยค่ะ เขาต้องโดนแดดนะคะ เขาถึงจะออกสีให้เราชม ถ้าอยู่ในร่มเขาจะเป็นเขียวๆนะคะ นกน้อยนำโชค นี่ค่ะ สวยมากเลย ชวนชม ดอกซ้อนนะคะ วันนี้เดี๋ยวแม่ปานจะพามาทำปุ๋ยใส่บำรุงต้นไม้ แตกยอดออกดอกให้เราชมนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปานจะพามา บำรุงต้นไม้ของเรานะคะ ไม้ดอกไม้ประดับของเรานะคะ ก็มีน้ำซาวข้าวนะคะ ประมาณหนึ่งลิตรนะคะ มีน้อยใช้น้อยมีมากใช้มากนะคะ เก็บได้วันละนิดวันละหน่อย แต่แม่ปานวันนี้ได้แค่นี้นะคะ ประมาณลิตรหนึ่งค่ะ แล้วก็จะใส่ โมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือผงชูรสนะคะ ก็ดีต่อระบบรากนะคะ ทำให้ ออกดอกแตกยอดนะคะ ผงชูรส ชูกำลังก็มีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง นะคะ ก็ดีต่อระบบรากเหมือนกันค่ะ บำรุง ราก บำรุงรากนะคะ ทำให้รากแข็งแรงนะคะ ลำต้นใหญ่ใบเขียวนะคะ ทำให้สดชื่นด้วยนะคะ และแม่ปาน และแม่ปานก็จะมาใส่นี่ค่ะ มดไล่หนอนไล่แมลงนะคะ แม่ปานก็จะใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ กันเชื้อรานะคะ หนอนชอนใบค่ะ แก้ได้นะคะ ได้มดได้แมลงด้วยค่ะ แม่ปานก็จะใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลย ก็มีมะกรูดกับน้ำส้มสายชูนะคะ ผงชูรสแม่ปานก็จะใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลัง ก็มีวิตามินนะคะ หนึ่งฝานะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ แม่ปานก็จะใส่กับน้ำสิบลิตรนะคะ แม่ปานก็จะเทใส่นี้เลยนะคะ แล้วเราก็คนๆนะคะ นำไปรดเลยค่ะ ค่ะ แม่ปานก็จะรด ต้นฮกหลงนะคะ รดเลย รดต้นอีเหงา อีเหนา ไม่รู้พูดถูกพูดผิดนะคะ เฟิร์นฮาวาย รดต้นพริกเราด้วยนะคะ รดเลย เห็นไหมคะ เขากำลังออกดอก เห็นไหมคะคุณผู้ชม ดอกเขา รดเลย บอนสีเราก็รดได้นะคะ ก็จะได้แตกยอดออกดอกให้เราชมนะคะ ค่ะ คลิปนี้ดีมีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ